คำถามก็คือทำไมผมต้องดูงานพวกคุณ อย่างเช่นถ้าคุณเป็นสาย journalist การได้เข้าไปถ่ายในพื้นที่ที่เป็นแบบ Red Light District โสเภณีอะไรเงี้ยยาเสพติดอะไรเงี้ยมันคือแบบโอ้ยมันคือเจ๋งมากว่ะพื้นที่สงครามอะไรเงี้ยมันคือเจ๋งมากว่ะอะไรเงี้ย หรืออย่างถ้าเป็น สาย fine art หรืออะไรเงี้ยอย่างอย่างแมทที่ถ่ายภาพนูดใช่ไหมครับก็จะก็จะเห็นว่าปัจจุบันนี้ก็จะมีคนถ่ายนูดนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ใช่ทีนี้คำถามของผมคือแล้วทำไมผมต้องดูภาพนูด มันสำคัญยังไงถ้าในเมื่อ ใครๆก็ผลิตได้ โทษนะครับผมขอคัดเข้าไปที่ที่ทุกคนมีโปรเจกต์ที่จะส่งไอ้ Fuji Grant นี้อยู่ไหมหรือมีไอเดียว่าฉันกำลังอยากทำโปรเจกต์อะไร เออ เนี่ยผมว่าเนี้ยคือสิ่งสำคัญว่า แล้วทำไมเขาต้องให้ตังค์ มันสำคัญอย่างไร ซึ่งผมว่า ไอเดียเรื่องนี้เรื่อง ลองจินตนาการก็คือคือผมไม่ใช่ช่างภาพที่ถ่ายรูปอย่างเดียวผมเป็น editor ด้วยฉะนั้นมันก็จะมี คนมากมายมา pitch ไอเดียกับผม มี คนส่ง รูปนูดมาให้ผมดู ไม่ไม่ใช่Pornhub อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือทำโปรเจกต์แล้วก็ส่งมาให้ผมดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางคนก็แบบเฮ้ยฉันถ่ายรูปตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ มันก็ฟังดู cool ดีนะอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมมันคือแบบแล้วไงวะ นึกออกไหมในในยุคที่แบบภาพสวยผลิตออกมาเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยทำไม มันกูต้องดูมึงแก้ผ้าวะ ฉะนั้น การ หาเหตุผลมาบอกว่าโปรเจกต์ของคุณนะมันสำคัญยังไง มันสำคัญมากนะครับก็ ลองคิดดูแล้วกันว่าว่าถ้าใครมีไอเดียอยู่แล้วโปรเจกต์นี้ที่ฉันอยากทำมันฉันอยากทำเพราะอะไร แล้ว in depth ของมันคืออะไรที่นอกจากที่ไม่ใช่แค่ฉันสนใจ ที่คนอื่นจะสนใจด้วยเพราะจริงๆ โปรเจกต์ที่ดีคือมันไม่ใช่แค่สร้าง Impact แค่กับเฉพาะคุณ มันจะต้องสร้าง Impact ให้กับคนส่วนมาก เพราะอย่างที่บอกเราพื้นที่การนำเสนอมันไม่ได้มีเยอะอย่างสมมติยกตัวอย่างเร็ว National Geographic ในยุคที่เราสามารถเรามีตังค์ซื้อเรื่องได้สิบสองเรื่อง ปีนึงมันมีแค่สิบสองเรื่องเองครับ แล้วทำไมฉันถึงอยากจะจัดสิ่งนี้เข้ามาเป็นหนึ่งในสิบสองเรื่องนั้น มีตัวอย่างมาคร่าวๆให้ดูนะครับ อันนี้เป็นรูปรูปผมเองนะครับ ไม่ใช่ซีรีส์ชักอันนี้เหมือนเป็น mock up ที่เราทำขึ้นมาเร็วๆแล้วก็ส่งไปฝรั่งส่งไปให้ฝรั่ง อันนี้เป็นเรื่องพระบรมธาตุนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นสารคดีที่โคตรน่า นึกออกไหมครับ มัน เออนครศรีธรรมราช ก็ มันถูกผลิตซ้ำมายาวนานแค่ไหนแล้วว่า นึกออกไหมครับมันคือ สปอตที่สำคัญของจังหวัดจังหวัดนึงอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบถ้าเชียงใหม่ก็ดอยสุเทพอย่างเงี้ย คนไปเที่ยวเยอะขนาดนี้ เออแล้วถ้าคุณจะต้องแบบจ่ายตังค์ไปผลิตสารคดีเรื่องนี้ใหม่ มันก็ต้องมีมิติ หรือมันต้องมีอะไรที่แบบ กระตุ้นให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมีความสำคัญนะเรื่องนี้อะไรเงี้ย ซึ่งในงานชิ้นนี้ ผมไปพบ research จากนักวิจัยนะครับ ก็คือ พระธาตุพระบรมธาตุเนี่ยครับ ในวันพระใหญ่เขาจะมีพิธีกรรมพิธีการก็คือมีคนมา แห่ผ้า รอบพระธาตุนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับมาตั้งแต่ยุคโบราณ แต่ว่า ตั้งแต่ยุคโบราณเช่นกัน ในทุกๆวันเหล่านี้เขาจะไม่ได้มาแค่ผ้า เขาจะเอาสิ่งของมาถวายพระธาตุ แล้ว ที่นี่ก็เก็บของ เหล่านั้นไว้หลักหมื่นชิ้น ซึ่ง เราก็ไปเจอว่าเอ้ยของพวกนี้มันบ่งบอกยุคสมัยแล้วมันก็บ่งบอก วิวัฒนาการต่างๆในเชิงประวัติศาสตร์ในเชิงงานคราฟต์ในเชิงลองจินตนาการในยุคแบบร้อยปีที่แล้วที่การเดินทางมันมันไม่ดี แล้ว ชาวบ้านที่ เลเซว่าปีนี้หมู่บ้านนี้ปลูก ทำไร่แล้วค้าขายดีเพราะว่าเหมือนอาจจะไม่รู้ว่าขอพรพระธาตุไว้นะว่าแบบเออขอให้ขอให้ค้าขายโอเคด้วยเถอะครับอะไรเงี้ยแล้วปีนี้ ผลผลิตดีค้าขายดี คนในหมู่บ้านก็จะเรียรายมา เพื่อทำ บางคนก็ทำต้นไม้เงินบางคนก็ทำ ต้นต้นปกติจะทำคู่กันนะครับต้นไม้เงินต้นไม้ทองอะไรเงี้ยคือเขาตั้งใจรีดเงินให้บางเขาตั้งใจรีดเงินให้บางเพื่อที่เวลาเดิน ในขบวนแห่ มันจะเหมือนต้นไม้จริง อะไรพวกเนี้ยซึ่งซึ่ง เราก็ไปเจอของเหล่านี้แบบเต็มไปหมดเลยเคยเจอของชิ้นหนึ่งสูงเท่าสูงเท่าผมอย่างเงี้ย เราก็แบบว่า ในยุคแบบ ร้อยสองร้อยสามร้อยปีผลิตอย่างนี้ได้ไง เออมีแบบวิธีคิดหรือมันมี มี ผู้ผลิตที่ไหนมาผลิต เออ เราก็เลยแบบ เลือกที่จะ present ศรัทธา ของคนผ่านของเราคือในเนื้อหามันก็จะมีรูปรูปเช่นแบบ เช่น ตำบลนี้ที่ ปลูก ตาลก็จะทำต้นตาลตำบลนี้มีภูเขา ของของเขาก็จะมีภูเขามาด้วย ซึ่งผมว่ามันมันน่าสนใจมากเพราะว่าจริงๆในแง่ของผู้ผลิตงานศิลปะเราไม่สามารถแบบ หนีรากเหง้าของเราได้อยู่แล้วสุดท้ายแล้วเราก็จะใส่สิ่งที่เราเคยรอบตัวมาในงานสัมผัสอยู่แล้ว แล้วก็มีงานชิ้นนี้ คอนเทนต์เกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว เนี่ยทุกคนก็น่าจะเคยเห็นแล้วถูกไหมครับ แล้วจริงๆคอนเทนต์นี้มันก็คงไม่ต่างอะไรกับคอนเทนต์อื่นๆใช่ไหมครับ แต่ว่าวิธีคิดของภาพนี้ครับก็คือ ในแง่ประวัติศาสตร์ แล้วก็ในแง่ สังคม ลองจินตนาการว่าสมัยก่อนตอนเราเป็นเด็ก ทุกคนก็น่าจะมี เพื่อนที่เป็น แอล จี บี ที คิว ใช่ไหมครับ แล้ว การ ได้รับการยอมรับจากคนในกลุ่ม มันจะเกิดขึ้นได้ถ้าคนคนนั้นก็คือเป็นคน เก่งมากๆหนึ่ง สองก็คือ ต้องเป็นคนตลก ถูกไหมครับ แต่ว่าที่ผมว่ามันน่าสนใจก็คือการเป็นคนตลก ส่วนใหญ่มันเป็นมุกที่มันบูลลี่ตัวเอง ซึ่งผมว่าแบบ มันไม่น่าใช่ วิธีการของการทำให้ เป็นที่ยอมรับที่ดีเปล่าวะอะไรเงี้ยแล้วเราแบบเรา create เรา create รูปแบบการยอมรับแบบนี้ขึ้นมาได้อย่างไร แล้วเสร็จแล้วจากยุคนั้นที่ต้องเป็นคนตลกลองนึกถึง แอล จี บี ที คิว ในยุคหนึ่งก็ได้ครับที่จะที่จะต้องตลกจะได้รับการยอมรับ ถัดมาอีกยุคหนึ่งก็คือยุคน้องปอยตรีชฎา วันที่น้องปอยตรีชฎา ได้ สมญานามว่าเป็น สาวประเภทสองที่สวยที่สุด คือวันนั้นมันเป็นจุดเปลี่ยนเลย ก็คือ เลดี้บอยในเมืองไทยทั้งหมดก็เริ่มคือว่าเฮ้ยถ้าฉันสวยฉันก็จะได้รับการยอมรับเช่นกัน มันก็เลยนำไปสู่เรื่อง การขับเคลื่อนของอุตสาหกรรมการประกวด มันก็จะมีการประกวดอย่างเงี้ยจัดขึ้นมากมายในทั้งประเทศมันก็จะมีคนที่แบบพยายามเข้าไปประกวด รวมไปจนถึงอุตสาหกรรม ที่เป็นอุตสาหกรรมค้าประเวณีเพราะว่าการ จะทำสวยมันต้องใช้เงิน ฉะนั้นก็จะมีจำนวนหนึ่งที่แบบ enter เข้าไปในอุตสาหกรรมของ การค้าประเวณีเพื่อให้ได้เงินแล้วก็ไปทำสวยนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง อย่างรูปนี้ก็เลยถูกถ่ายออกมา ว่า ถ้าอยู่สวย อยู่ก็จะได้รับการยอมรับ ส่วนอีกคนที่ไม่สวย ก็อาจจะเป็นได้แค่ผู้ช่วยหรือว่า เป็นตัวประกอบ เรามาสู่อะไรที่จับต้องได้กันนิดนึงดีกว่าเผื่อว่า ถ้าอยากจะ apply ก็ เรามาดูกันนิดนึงเนาะว่าจัดมีใครบ้างสำหรับปีนี้ มีใครได้เข้าไปดู จัดแล้วบ้างไหม คนเดียว ก็ถ้างั้นเดี๋ยวผมอ่านเร็วๆให้ฟัง มาซาโกะ จัดคนแรกมาซาโกะ เป็น curator แล้วก็เป็น founder ของบริษัท Contact co ltd นะนะ แล้วก็พอลีน อันนี้น่าสนใจพอลีนเป็น curator historian writer สังเกตไหมครับว่าทำไมมันไม่เอาช่างภาพมาเป็นกรรมการวะ อย่างพอลีนนี่คือ curate ให้ MoMA Museum เป็น cultural director ของ Magnum อย่างเงี้ย คนที่สามเลสลี่เลสลี่มาร์ติน ก็เป็น editor เหมือนกัน ทำ photobook ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย ส่วนคนที่สี่อแมนด้า เป็น lead curator ของ World Press น่าสนใจมาก ก็ จริงๆสำหรับผมอาจจะหมดแล้วแค่นี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะไปฟังอะไรที่มันมีการศึกษาจากต้นนิดนึงแล้วก็ที่มันจับต้องได้มากขึ้นผมจะพูดอะไรให้มัน
ผมจะบอกวันนี้ก็คือเหมือนจะเป็นลงรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเนื้อหาการแข่งกับตัว proposal มากขึ้นนิดนึงนะครับ ก็